เหมียวฝรั่งนะครับผมชื่อฝรั่งครับผม ผมชื่อฝรั่งครับผม ผมชื่อฝรั่งครับผม ใช่ไหมครับ นี่ครับ รีวิวบ้านสวนครับ นี่ บ้านสวนบ้านสวน นี่บ้านสวนนะจ๊ะ นี่เราเลี้ยงแมวกันอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเราเลี้ยงแมวแบบปล่อยนะจ๊ะ ไม่ได้ขังนะจ๊ะ ไม่ได้เลี้ยงระบบปิดครับ ปล่อยให้เดินครับผม <coughs> บ้านสวนอยู่ตรงนี้ พี่เหมียวฝรั่งเหรอเดินนะลูก เหมียวฝรั่งครับผมอ่ะเดินตามเดินตาม เดินตามมามี่เหรอเร็ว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  เดินตามมามี่เร็วเร็ว นี่นะครับ บ้านสวนนี้ บ้านกำลังทำอยู่ วันนี้เรากำลังถมดิน นี่ไง นี่บ้านสวนนะ นี่บ้านที่สวนที่เลี้ยงแมวกัน ไหน พี่ฝรั่งมาหามีเหรอ เร็ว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  เร็ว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 คุณฝรั่งมาหามามีกันเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  ไปดูกันในบ้านกัน โอเค นี่ห้องน้ำนะคะกำลังเขาทำอยู่เทลกหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จค่ะ นี่บนบ้าน ที่นี่เราจะทำเป็นร้านขายของแล้วก็ทำเป็นร้านกาแฟนะคะ พี่ฝรั่งไปไหน พี่ฝรั่งไปไหนคาจิกไปไหน คาจิกไปไหนคะลูก คาจิกไปไหนครับ พี่คาจิกไปไหนครับ คาจิกไปไหนครับ มามามี่แล้วครับ มามามี่แล้วครับ มามามี่แล้วครับถอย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  ถอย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  เร็วเอาเร็ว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  นี่ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นชลประทาน จะมีควายน้ำมาด้วย ควายน้ำจะมา ลงกินสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืด ข้างหน้านะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝายกัน จะรกหน่อยนะคะ นี่นะคะ บ้านสวนนะคะ รีวิวให้ดูแล้วนะคะ บ้านสวนนะคะ สำหรับคนที่อยากจะดูบ้านสวนเรานะคะ นี่ค่ะต้นกล้วยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อ่ะแตง แตกหมด ข้างหน้านี่เป็นชลประทาน นี่ตรงนี้เป็นชลประทานนะคะ นี่ตรงนี้เป็นชลประทาน นี่ เดี๋ยวดูตอนเช้ากับตอนเย็นก็จะมีควายน้ำตอนนี้ ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะ ตอนเช้าๆเขาจะมาเล่นน้ำกัน ควายจะลงมากินสาหร่าย ที่อยู่ในน้ำสาหร่ายน้ำจืด นี่คือ <coughs> บรรยากาศดีนะคะ อีกหน่อยจะทำเป็นร้านขายของและร้านกาแฟนะคะ เชิญทุกคนแวะมาอุดหนุนได้นะคะ นี่ดอกไม้ค่ะ อันนี้แปลงผักเก่า ยังไม่ได้จะปลูกใหม่เลย รอทำบ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยปลูกใหม่ นี่เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่ นี่ดอกไม้นะคะ แตง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคน และจีน่าจะไปเยี่ยมชมช่องทุกท่านแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ